เพิ่นก็เลยบอกว่า
ผู้ผู้ผู้นำหนามูลบ่คืออย่างไร
แม่น
อืม
แล้วก็กลับก่อนหมู่พร้อม
โอ้ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของผู้เฒ่าพารวย พอสวัยพารวยครับ เอฟ ซี ครับผมตามแนวทางโค้งสุดท้ายของพระธุดงค์สายเหนือ ครับ เอฟ ซี ครับผมอ่ะมือนี้ฟันธงโค้งสุดท้ายนะครับเนาะ อ่ะปูพนที่ฟันธงให้ตัวใด เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทางช่องเป็นสื่อกลาง เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นครับ เอฟ ซี ครับผม มักกระจัดขัดกระพานคันมักคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางทีมงานด้วยครับเด้อ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้สำหรับ เอฟ ซี ไม่ที่เข้ามาครับพอดีผมมาเห็นจอมปลวกขาวๆขึ้นอยู่ครับ เอฟ ซี ผม นะ จอมปลวกขาวๆขึ้นอยู่ครับ เอฟ ซี ครับผมก็เลยให้ เอฟ ซี เบิ่งก่อนเนาะครับเนาะ ครับ เอฟ ซี ครับผม อ่าเลี้ยวมาเห็นจอมปลวกขาวๆ ขึ้นกับคล้ายๆว่าผู้หญิงนั่งอยู่แล้วครับเด้อ เอฟ ซี ครับผมอ่าก็เลยมาตั้งกล้องให้ เอฟ ซี เบิ่งครับก่อนที่เขาไปฟังพระธุดงค์สายเหนือเล่าความฝันให้ฟังนะครับเนาะ เอฟ ซี ครับผมเพิ่นฝันเห็นผู้หญิงสามคนว่าสั่นครับมาบอกให้เพิ่นอ่าเว้าจังไดไปฟังเพิ่น สิเว้าสู่ฟังเลยครับเด้อ เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทางช่องเป็นสื่อกลางเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นครับ เอฟ ซี ครับผมที่พระธุดงค์สายเหนือนะครับเนาะอืมเอา โค้งสุดท้ายครับ เอฟ ซี ครับ ฟันธงโค้งสุดท้ายไม่มีอีกแล้วนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายฟันธงนะครับเนาะเน้นให้วงกลมให้ ตัวใดตัวเน้นๆตัวใดตัววงกลมนะครับเนาะไปฟังปูพลสิเวาสู่ฟังครับ เอฟ ซี ครับ การนมัสการครับปูครับ
อ้าวขอเจริญพร
ครับผม เป็นยังไงปูหลังจากที่ว่าปล่อยเลขชุดแรกออกไปแล้วนี่ปูมีฝันอีหยังบ่ครับ
ฝันอยู่ฝันเห็นแม่ยิ่งไม่ออกสามคน
โอ้ครับผม
ไม่ออกสามคนเพิ่งจักมาหยังล่ะ
วัน อัน ผู้หญิงนี่เพิ่นเป็นคนเฒ่าคนแก่หรือคนหนุ่มบ่ครับ
คนประมาณสี่สิบกว่านี่แหละ
มานำกันสามคนหมดติ
มานำกันสามคนนี่
เพิ่นใส่ชุดธรรมดานี่บ่ปูมา
ผู้ผู้บอกกันใส่สูทสีเหลือง
โอ้
ใส่ไอ้ไอ้ผ้าถุงนั่นละสีเหลือง
โอ้
ใส่ผ้าถุงสีเหลืองเหลือง
ครับ
แล้วก็ เพิ่นก็เลยบอกว่า
ผู้ผู้ผู้นำหนามูลบ่คืออย่างไร
แม่น
อืม
แล้วก็กลับก่อนหมู่พร้อม
โอ้ผู้คนมานำกันสามคนนี่นำหนามูมา
แม่น
มาเว้าสู่เอ่อปูฟัง
แม่น
เมื่อใดปูนี่วันพระนี่บ่
ก่อนวันพระมื้อหนึ่ง
โอ้ขึ้นสิบห้าค่ำวันโกนมาวันโกน
แม่น
บ่อนอยากมาฟังเทศน์บ่ปู่
<coughs> มาฟังเทศน์จั่งใดแล้วมัน
อืม
อยู่วัดป่าเนาะมันบ่มีโยมเข้ามาก็เลยบ่ได้เทศน์ให้ฟัง <laughs>
<laughs> เทศน์ให้ผีฟังแล้วปู่ ปู่ว่าเป็นเป็นเป็นคนหรือเป็นผีปู่
เป็นบางบทล่ะสายนี้ละ
โอ้เป็นเป็นชาวบางบด
สายเฮานี่ล่ะ แม่น
เพิ่นที่ขึ้นมาเยี่ยมมายามมาเบิ่งว่าติ
หรือหรือไม่เฮาก็สันนิษฐานว่า
อืม
เป็นแม่ตะเคียนก็เป็นได้
โอ้
เพราะว่าแต่งตัวสุดสวยงดงามอะนะ
ครับผมอืมเพราะว่าอยู่นี่มีต้นตะเคียนใหญ่เนาะปู่เนาะ
<laughs> แม่น
อืม
<laughs> มันเดาได้สองอย่างอะนะ
ครับผมครับอืมอาจจะเป็นชาวบางบดก็ได้อาจจะเป็นแม่ตะเคียนก็ได้ว่าติ
แม่น
อืมก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นบ่บอกว่าเพิ่นมาแต่ไสบ่ปู่
บ่
อืม
บ่ทุกคนน่ะบ่ได้เบิ่งหน้าเดะ
อ๋อ
มีแต่หันหลังให้
ครับ
อืมบัดถ้าสิ
อืม
บัดถ้าเพิ่นสิไปผู้ผู้มาก่อนน่ะบัดถ้าเพิ่นสิไปเพิ่นละว่าอ่าเลขนั่นเพิ่นว่าตัวกลับเพิ่นว่า
โอ้ย
<laughs> ตัวกลับ
บอกว่าเลขหันคือตัวกลับ
บ่ได้ว่าตัวนั้น แม่น <laughs> วันนี้ก็เลยมาสันนิษฐานว่า
อืม
คันว่าเลขตัวกลับนี่คันเป็นตัวเก่ามันก็สิเป็นเก้าแปด
โอ้คันเป็นแต่ว่าเพิ่นเพิ่นเว้าเรื่องเก่าบ่ปู่หรือเพิ่นเว้าแต่เรื่องใหม่ๆ
เพิ่นบ่เว้าเรื่องเก่าดอก
อืม
เพิ่นเว้าส่ำนั้น
อ๋อครับ
เพิ่นว่าเลขอยู่แต่ว่าหากว่าเลขน่ะตัวกลับว่าซั่น
โอ้
อันที่ปล่อยออกไปแล้วก็มี
ครับ
สองเอ่ออิหยังสี่สองสองบ่
อืม
เนาะ
ครับเอ่อที่ปู่ปล่อยออกไปชุดแรกหันคือมีแปดศูนย์กับสองสองสี่
สี่ เออ สอง เออสองสองสี่
ก็ เลขหกตัวก็ห้าเจ็ดสองสองหนึ่งสาม
อืมอืมอืม
ครับผมมาเพราะว่าเลขหกตัวทั้งต้นใหม่เนาะปู่เนาะ
อืมต้องต้นไม้ต้นไม้เลขต้นไม้
เพิ่นว่าตัวกลับว่าติ
ตัวกลับว่าซั่น
โอ้ตัวกลับนี่สิเป็นแปดศูนย์หรือสองสี่สองสองสี่บ่หรือสิเป็นตัวกลับตัวไหนล่ะปู่
ตัวกลับมันก็สองสี่สี่เนี่ย
โอ้กลับจากสองสองสี่นี่
คันตัวมา แม่น
อ่าปู่ก็เลยว่ามันสิเป็นสองสี่สี่
แม่นคัน
เพราะว่าเพิ่นมาบอกตัวกลับว่าติ
แม่นคันคันว่าตัวเก่าเนี่ยมันก็เป็นเก้าแปดว่าเท่านั้นน่ะ
เก้าแปดนี่คือเอาหัวขึ้นหัวลง
แม่น
อืมอยู่ทางหน้ามันหกแปดเจ็ดเนาะ
แม่น
โอ้ครับผม
<laughs> มันเลยเป็นเก้าแปดนี่เพิ่นว่าตัวกลับ
คันมันแปดศูนย์นี่ก็เป็นศูนย์แปดบ่ปู่
แม่นตัวกลับยังว่าตัวกลับเด้อเลข
โอ้ ครับ คันเป็นเลขที่เป็นเลขที่ปล่อยออกไปนี่ติ
แม่นคันเป็นเลขตัวสิปล่อยออกไปคือเลขต้นไม้คือกันมันสิมีแต่มันสิตัวกลับทั้งนั้นแหละ
โอ้ครับผมอืม
เพราะว่าเพิ่นบอกว่าเลขนั้นมีในนี้แต่ว่ามันเป็นตัวกลับเท่านั้นน่ะ
ครับเฮาก็บ่ฮู้ว่ามันสิเป็นตัวใดอีกนะ อืม
แต่ว่าคือเน้นให้น่ะคือเก้าแปดนั่นแหละ
โอ้เก้าแปด
<laughs>
เอาหัวจากเอาหัวลงเอาหัวขึ้นให้
แม่น
อาสิกลับเลขหกเลขแปดเลขเก้านี่ที่สิปู
แม่น
อืม
ก็เลยที่ออกไปก่อนนั่นก็เลยให้สองสี่สี่นี่
ครับผม
ตัวเน้นมันสามตัวนะ
อืมอืมครับอืม
สองสองสี่บัดนี้มันมันเพิ่นว่าตัวกลับมันก็สิเป็นจั่งซี้ตัวสองสี่สี่จั่งซี้นะ
โอ้ ครับผม
<laughs> ตัวกลับ
เพิ่นกับเพิ่นกับบ่มาว่าอยากเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยากได้นั่นได้นี่ก็บ่มาบอกเลยบ่ปู่
บ่บ่บ่ทันได้เว้า
มี มีแต่มาบอกเลขว่าเลขเป็นตัวกลับซื่อๆโอ้
แม่น เพราะว่าโยมมาเมื่อวานนี่สองคน
ครับ
มาว่า เอ้าปู่สิเฮ็ดหยังนี่โอ้โครงการก็ว่าสิเฮ็ดกุฏิน้อยนั่นแหล้วว่าจักหกต้น <laughs> ว่า
โอ้กุฏิน้อยจักพอได้นั่นติติปู่ว่าสิเฮ็ดกุฏิน้อยบ่ปู่
แม่นนี่ๆบ้านถมไว้นี่
โอ้บังผมไว้นี่
แม่น
โอ้กุฏิน้อยพอได้นั่งสมาธินั่งหยังซั่น
แม่น
มันเย็นเนาะปู่นี่เนาะ
แม่น
อืมอาศัยห่มต้นไม้เนี่ยอาศัยนั่นอาศัยนี่เนี่ยโอ้ปู่ถมไว้นี่ติปู่นี่บอกว่าสิเฮ็ดกุฏิน้อย
แม่นแม่น เออ
โอ้นี่ครับ เอฟ ซี ครับผมมองโล่งๆนี่อ่าปู่ว่าสิเฮ็ดกุฏิน้อยเสาหกต้นว่าติปู่
หกต้น
อืม
ประมาณบ่แพงดอกสี่หมื่นนี่ล่ะ
โอ้ครับผมกุฏิหลังนี้ว่าติ
กุฏิหลังนี้สี่หมื่น
เอา เอฟ ซีครับผมถ้าผู้ใดมีโชคลาภกับพระธุดงค์สายเหนือครับพี่ครับผมหรือปู่ธุดงค์สายเหนือเนาะครับเนาะกะปู่ว่าอยากได้กุฏิจากหลังหนึ่งอ่ากะอันอันหนึงหันคือกติกะปรับปรุงแน่มีแท่งน้ำที่เห็นล่ะครับพี่ครับอ่าแท่งน้ำก็ทรุดโทรมลงไปเอาตั้งแต่ตั้งไว้ทั้งพ้นซื่อๆเนาะครับเนาะบ่ได้มีขาแท่งขาหยังอ่า
ลง
กะ
ก็จะ
การว่าเฮ็ดอยู่นี่แล้วปุ๊บก็สิต้องมีไฟนี่ก็ต้องใช้ไฟเทียนบ่ปู่
ไฟเทียนแหละ
อืมไฟเทียนไฟแสงโซลาร์เซลล์
<coughs> ไฟเทียน โซลาร์เซลล์ไปซั่นตั่วมันบ่มี
ครับพอได้ชาร์จแบตเนาะปู่เนาะ
บ่ได้ใช้เบ็ด
พอได้ใช้พัดลมแน่
อืม
อ่ายามมันร้อนคักๆมากก็สิได้อาศัยพัดลมแต่อยู่นี่ร้อนคันร้อนนี่คือบ่มีลมมันเอ้าครับจังซี่ครับผมนะครับเนาะอืม
มันมันดีอย่างแต่ว่ามันอยู่นำต้นไม้นั่นน่ะ
ครับผมมันมัน
มันมีออกซิเจน
เอ่อมันเย็นก็เย็นหลายเนาะปู่เนาะ
ออกซิเจนธรรมดาธรรมชาติ
ครับ
อืม
อืมครับผมเอา
ถือว่าดีอยู่ อืม ธรรมชาติอะดีสุด
ธรรมชาติดีที่สุดเนาะปู่เนาะ
ๆธรรมชาติดี
ครับผม
เจ็บไข้ได้หนาวมันก็บ่ค่อยมี
ตรงนี้ เออครับผมแต่ว่ามันลำบากแน่แต่บิณฑบาตบ่ปู่
ลำบากแต่บิณฑบาตนั่นล่ะ
โอ้มันไกลเนาะปู่เนาะ
อ่าเว้ากับโยมอยู่มื้อวานนี่ว่าไปแต่วันพระเพิ่นว่า
อืม โอ
คันไป้คุมื้อหลายก็บ่ไหวกันเขาว่า
แม่นอยู่ครับค่าน้ำมันมันแพงปู่อืมเพราะว่าค่าน้ำมันทุกมื้อเสียบ่น้อยๆเนาะ
แม่นเขาว่าเอาจั่งซี้ซะปู่เอาไปเป็นมื้อวันพระผมสิไปส่งว่าซั่น
เพิ่น โอ้ครับ
พาไปหนองหานนั่นเออเออจั่งซั้นก็ได้ว่ะ
อืม เออ ครับผม ถ้าอยากให้ดีหลายก็คืออยากมียานพาหนะเนาะปู่เนาะ
แม่น
พอได้ออกบิณฑบาตยามมื้อเช้าทุกเช้า
<chuckles> อืม
อืมพอเป็นเป็นกิจวัตรประจำวันของสงฆ์ครับพี่ซีผมขาดอยู่คือยานพาหนะ อ่าพอออกจากนี่ไปไปเข้าบ้านกับไปกับสิบกว่ากิโลครับพี่ซีครับ
<chuckles>
อ่าก็เพิ่นปู่เพิ่นก็ต้องอาศัยยานพาหนะเนาะครับเนาะอืมเพราะว่ามันไกลไม่ออกกับบ่ได้มาวัดจักมื้อเด้ครับ บ่มีผู้ใดมาเด้มันไกลปานนี้
โอ้ยบ่มีแล้ว
ครับผมอืมก็ต้องอาศัยตอนเที่ยงตอนเพลหนึ่งที่ขั้นปู่เพิ่นบ่สำบายจังซี่เพิ่นก็ต้องอาศัยเฮ็ดกับข้าวกับน้ำกินเองครับอยู่ซี่ครับผม อ่าทาง อ่าทีมงานของผู้ต่อพระรวยพอสวยพระรวยก็ได้อ่าหากว่ามีโชควาสนาก็ได้นำของมาถวายปู่นะครับมา เอฟ ซี ครับผม เน้นๆปู่มื้อนี้เนาะโค้งสุดท้ายเนาะปู่เนาะ
อืม อ่า
ครับผมเอา โค้งสุดท้ายครับผม
มี มีเก้าแปดกับมันสองสี่สี่นั่นแหละ
อืมครับผม
มีสองหางเท่านั้นเด้อตัวนี้น่ะ
ครับผม เก้าแปดกับสองสี่สี่
เก้าแปด เออ
อ่า เพราะว่าเพิ่นมาบอกให้ว่าเป็นตัวกลับ
อืมตัวกลับ จังเป็นจังแม่นมันตัวใดแท้จะว่าให้กลับไว้ให้ส่ำนั้น
เป็นเลขตัวกลับครับอยู่ที่ครับผม
เพิ่นว่าเป็นเลขตัวกลับว่าซั่น
อ่าพอปล่อยออกไปแล้วคือแปดศูนย์กับสองสองสี่
อืม
อ่าปูขั้นว่าขั้นมันกลับตัวเก่าก็เอาหัวขึ้นคือเก้าแปดทั้งหน้าครับที่ผมเก้าแปดเจ็ดนะครับ แล้วก็เลขสามตัวก็เป็นสองสี่สี่ให้มันตัวกลับก็ได้ว่าท่าน
<chuckles>
นะครับเนาะ นะ ฟันธงโค้งสุดท้ายครับ เอฟ ซี ครับผม ปู่ธุดงค์สายเหนือหรือพระธุดงค์สายเหนือครับ เอฟ ซี ครับผม เอา
อ่าก็มีเท่านั้นล่ะ
ครับผม
อันนั้นเลขต้นไม้ได้นั่นหกตัวนั่น
ครับหกตัวนี้เป็นเลขเห็นอยู่ต้นไม้เนาะปู่เนาะ
แม่น
อ่าห้าเจ็ดสองสองหนึ่งสามพฤติกรรมตัวนี้กับบุหูครับ เอฟ ซี ครับผม
<chuckles> แล้วแต่พิจารณาเอาเด้อ
นะ ครับผม
เออ
โชคหมานร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีครับผม ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีครับผม
เจริญพรเจริญพร